ณชายขอบของแผ่นดิน ที่เรื่องเล่าของผู้คนจางหายไปกับสายลม ยังมีป่าดงดิบผืนหนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า ป่าสนธยา มันเป็นป่าที่ไม่มีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไปลึกนัก ด้วยเชื่อกันว่า เป็นเขตแดนที่กั้นกลางระหว่างโลกของมนุษย์ และโลกที่เร้นลับเกินกว่าจินตนาการจะไปถึง ในหมู่บ้านเชิงป่าแห่งนั้น มีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าเมฆขา เขาเป็นคนหนุ่มที่มีจิตใจดีงาม แต่ในแววตากลับฉายแววของความเหนื่อยล้าและเบื่อหน่ายอยู่เสมอ เมฆารู้สึกว่าชีวิตในหมู่บ้านของเขานั้นช่างซ้ำซากจำเจ เต็มไปด้วยการแก่งแย่งชิงดี คำนินทาว่าร้าย และความโลภที่ไม่เคยมีที่สิ้นสุด เขามองท้องฟ้าทุกวัน และฝันถึงดินแดนสักแห่ง ที่ซึ่งจิตใจจะได้พบกับความสงบอย่างแท้จริง วันหนึ่ง หลังจากที่เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านในเรื่องเขตที่ดินทำกิน เมฆาก็รู้สึกหมดอาลัยตายอยากในวิถีโลกอย่างถึงที่สุด เขาจึงตัดสินใจทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แล้วคว้าเพียงย่ามผ้าใบเก่ากับมีดพร้าหนึ่งเล่ม เดินลึกเข้าไปในป่าสนธยาโดยไม่มีจุดหมายปลายทาง เขาไม่ได้ตั้งใจจะไปแสวงหาดินแดนในฝัน แต่เขาเพียงแค่อยากจะหนี หนีไปให้ไกลที่สุดจากโลกที่ทำให้หัวใจของเขาต้องหม่นหมอง เมฆาเดินทางลึกเข้าไปในป่าเป็นเวลาหลายวัน ยิ่งลึกเท่าไหร่ ป่าก็ยิ่งดูแปลกตามากขึ้นเท่านั้น ต้นไม้สูงใหญ่บิดเกลียวราวกับมีชีวิต มอสและเฟิร์นเรืองแสงอ่อนๆในยามค่ำคืน เสียงของป่าที่เขาคุ้นเคยก็ค่อยๆเงียบหายไป ถูกแทนที่ด้วยความสงัดอันน่าประหลาด ราวกับว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายต่างก็สงบนิ่งเพื่อสดับรับฟังเสียงกระซิบของพงไพร จนกระทั่งในวันที่เสบียงของเขาหมดลง และเรี่ยวแรงก็แทบจะไม่เหลือแล้ว เมฆาก็ได้มาหยุดยืนอยู่หน้าลำธารสายหนึ่งที่ใสดั่งแก้วผลึก ณที่ตรงนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียง มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า แต่มันคือเสียงทอผ้าที่ดังแว่วมากับสายลม เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอและนุ่มนวล ราวกับเป็นเสียงขับกล่อมของป่า ด้วยความสงสัยและความหวังริบหรี่ เมฆาจึงตัดสินใจเดินทวนกระแสลำธารนั้นขึ้นไป เสียงกี่ทอผ้าดังชัดขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาได้มาถึงลานหินกว้างแห่งหนึ่ง และภาพที่เขาเห็นก็ได้ทำให้เขาหยุดนิ่งราวกับต้องมนต์สะกด ใต้ร่มไม้ใหญ่ มีหญิงสาวนางหนึ่งกำลังนั่งทอผ้าอยู่บนกี่ไม้ที่ดูเรียบง่าย นางมีรูปโฉมที่งดงามอย่างที่เขาไม่เคยผ่านพบในชีวิตมาก่อน ผิวพรรณของนางผุดผ่องราวกับกลีบบัว ดวงตาของนางนั้นสงบนิ่งและเปี่ยมด้วยเมตตา นางสวมใส่ผ้าซิ่นที่ทอจากฝ้ายสีธรรมชาติ ไม่ได้มีเครื่องประดับใดๆ แต่ความงามที่เปล่งประกายออกมาจากภายในนั้น ก็กลับสุกสว่างยิ่งกว่าอัญมณีใดๆในโลก เมื่อนางรู้สึกถึงการมาของเขา นางก็ค่อยๆหยุดมือแล้วหันมามองเขาด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น ราวกับว่านางรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องมาที่นี่ ท่านคงจะเหนื่อยและหิวมากสินะ ผู้เดินทาง นางเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะราวกับเสียงระฆังแก้ว เป็นภาษาที่เขาเข้าใจ แต่สำเนียงนั้นกลับดูแปลกแปร่งไปจากที่เขาเคยได้ยิน เมฆาทำได้เพียงแค่พยักหน้า เรี่ยวแรงทั้งหมดของเขาได้หมดลงแล้ว หญิงสาวนางนั้นค่อยๆลุกขึ้น แล้วนำน้ำจากกระบอกไม้ไพรมายื่นให้เขา พร้อมกับผลไม้ป่าที่นางเก็บไว้ในย่าม รสชาติมันหอมหวานและชุ่มฉ่ำ ถ้วยฟื้นคืนกำลังวังชาให้เกียรติเขาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ข้าชื่อว่าบัวคำ นางแนะนำตัว ข้าอาศัยอยู่ที่นี่ ในเขตแดนของเรา เมฆามองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นบ้านเรือนใดๆ เห็นเพียงแต่ป่าที่รกทึบ ที่นี่มันคือที่ไหนกัน บัวคำเพียงแค่ยิ้ม มันคือที่ที่ท่านกำลังแสวงหา ที่ที่จิตใจจะได้พบกับความสงบอย่างแท้จริง แต่การจะเข้าไปในเขตแดนของเราได้นั้น มีกฎอยู่เพียงข้อเดียว เป็นกฎที่สำคัญที่สุด ที่ทุกคนในดินแดนของเราต้องยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นั่นคือ ท่านจะต้องพูดแต่ความจริงเท่านั้น ห้ามกล่าวคำเท็จ แม้แต่การพูดเล่น หรือว่าการพูดเพื่อปลอบใจ ก็ถือว่าเป็นการผิดกฎ ในดินแดนของเรา วาจาสัตย์คือลมหายใจ คือรากฐานของทุกสิ่ง หากท่านสามารถรักษาวาจาสัตย์นี้ไว้ได้ตลอดชีวิต ท่านก็จะสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุข แต่หากเมื่อใดที่ท่านกล่าวคำเท็จ แม้เพียงครั้งเดียว ท่านก็จะไม่มีวันได้อยู่ที่นี่อีกต่อไป ท่านเข้าใจหรือไม่ เมฆามองเข้าไปในดวงตาที่จริงจังของบัวคำ สำหรับเขาแล้ว กฎข้อนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย เพราะเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ชอบพูดโกหกอยู่แล้ว อีกทั้งความเหนื่อยล้า และความปรารถนาที่จะหนีไปจากโลกเก่า มันมีพลังมากกว่าความลังเลใด ๆ ทั้งสิ้น บวกกับความประทับใจในตัวของบัวคำที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกเห็น มันทำให้เขาตัดสินใจได้ในทันที ข้าเข้าใจ และข้าขอสัตย์ปฏิญาณว่าข้าจะพูดแต่ความจริงเท่านั้น บัวคำยิ้มรับอย่างพึงพอใจ เช่นนั้นก็จงตามข้ามาเถิด นางได้นำทางเมฆาเดินลึกเข้าไปในป่า ผ่านเส้นทางที่ดูเหมือนไม่มีทางไป นางใช้มือลูบไปที่เปลือกของต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเบาๆ แล้วมารเถาวัลย์ที่เคยปิดทึบอยู่เบื้องหน้า ก็ค่อยๆแหวกออก เผยให้เห็นอุโมงค์ที่ทอดลึกลงไปใต้ดิน มีแสงสว่างรำไรอยู่ที่ปลายทาง เปลวเทียนในใจของเมฆาได้ถูกจุดขึ้นแล้ว มันคือเปลวเทียนแห่งความหวัง และความปรารถนาที่จะได้พบกับดินแดนแห่งความสงบ โดยที่เขายังไม่รู้เลยว่า การรักษาสัจจะวาจานั้น มันยากเย็นเพียงใดสำหรับมนุษย์ที่เติบโตมาในโลกที่เต็มไปด้วยคำลวง และเขาก็กำลังจะก้าวข้ามธรณีประตู เข้าสู่ดินแดนลับแล ที่ซึ่งความจริงคือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
ทันทีที่เมฆาก้าวพ้นอุโมงค์ออกมา แสงสว่างที่เขาเห็นก็ไม่ใช่แสงของดวงอาทิตย์ แต่มันคือแสงจันทร์นวลใหญ่ที่สาดส่องลงมาอย่างสม่ำเสมอ ท้องฟ้าของที่นี่เป็นสีน้ำเงินเข้มอยู่ตลอดเวลา ไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืนที่มืดมิด มีเพียงราตรีกาลที่สงบสุขและงดงามราวกับภาพฝัน เบื้องหน้าของเขาคือหุบเขาที่กว้างใหญ่ไพศาล ที่ซึ่งหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งกระจัดกระจายอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างกลมกลืน บ้านเรือนทุกหลังสร้างจากไม้และหิน หลังคามุงด้วยใบไม้ ไม่มีกำแพงหรือรั้วรอบขอบชิด มีเพียงลำธารใสสะอาดที่ไหลรินผ่าน และทุ่งดอกไม้เรืองแสงที่ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วทั้งหุบเขา ที่นี่คือ เมืองลับแล ดินแดนที่ซ่อนเร้นจากสายตาของชาวโลก ผู้คนในเมืองลับแลนั้นมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มและดูอ่อนเยาว์กว่าวัย ทุกคนล้วนมีผิวพรรณที่ผุดผ่องและแววตาที่สงบใส ปราศจากริ้วรอยแห่งความทุกข์กังวล พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทอผ้า ทำไร่ และทำงานหัตถกรรม ทุกการกระทำของพวกเขาดูเหมือนจะเป็นไปอย่างเชื่องช้า แต่เปี่ยมด้วยสมาธิและความใส่ใจ เมฆาได้อาศัยอยู่กับบัวคำและครอบครัวของนาง เขาได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวลับแล ที่นี่ไม่มีการใช้เงินตรา ทุกอย่างคือการแลกเปลี่ยนด้วยน้ำใจ ไม่มีการแก่งแย่งแข่งขัน ทุกคนช่วยเหลือเกื้อกูลกันราวกับเป็นครอบครัวเดียวกัน และที่น่าอัศจรรย์ที่สุดคือ ไม่มีการพูดโกหกเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทุกคำพูดที่เอ่ยออกมาล้วนเป็นความจริง เป็นความสัตย์ที่กลั่นออกมาจากหัวใจ ทำไมพวกท่านจึงต้องยึดมั่นในสัจวาจาถึงเพียงนี้ เมฆาถามพ่อของบัวคำในวันหนึ่ง ชายชราผู้มีใบหน้าเปี่ยมเมตตายิ้มให้เขา เพราะคำพูดคือเครื่องสร้างกรรมที่ง่ายที่สุด ชาวโลกส่วนใหญ่มักจะมองไม่เห็นไผของมัน พวกเขาใช้คำพูดเป็นอาวุธ ใช้มันเพื่อหลอกลวง เพื่อเอาเปรียบ เพื่อยกย่องตนเอง จนกรรมที่เกิดจากวาจานั้นได้สร้างม่านหมอกแห่งความทุกข์ขึ้นมาบดบังจิตใจของพวกเขา แต่สำหรับชาวลับแล เรารู้ดีว่า วาจาที่บริสุทธิ์คือรากฐานของจิตใจที่บริสุทธิ์ เมื่อเราไม่โกหก ใจของเราก็จะไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องคอยจดจำเรื่องที่กุขึ้น ใจของเราก็จะเป็นอิสระ และเมื่อใจเป็นอิสระ ความสงบสุขที่แท้จริง มันก็จะปรากฏขึ้นเอง หัวใจที่เคยแห้งแล้งและหม่นหมองของเมฆา ค่อยๆได้รับการชโลมด้วยสายน้ำแห่งความสงบของเมืองลับแล เขาไม่เคยรู้สึกปลอดภัยและเป็นสุขเท่านี้มาก่อนในชีวิต เขาได้ค้นพบแล้วว่า ดินแดนในฝันของเขานั้นมีอยู่จริง และความรักระหว่างเขากับบัวคำก็ได้ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างงดงาม ท่ามกลางแสงจันทร์แห่งเมืองลับแล บัวคำได้สอนให้เมฆารู้จักการทอผ้า การทอผ้าของชาวลับแลนั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่งานฝีมือ แต่มันคือการปฏิบัติธรรม ทุกเส้นด้ายที่พุ่งผ่านกี่ทอ คือลมหายใจเข้าและลมหายใจออก คือการเจริญสติ ผ้าที่ทอออกมาจึงไม่ได้มีเพียงความสวยงาม แต่ยังมีพลังงานแห่งความสงบแฝงอยู่ เมฆาได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน ความทรงจำเกี่ยวกับโลกเก่าของเขาค่อยๆเลือนลางจางหายไป เหลือเพียงความสุขและความรักที่มีต่อบัวคำและดินแดนแห่งนี้ ในที่สุด เมฆาก็ได้ขออนุญาตพ่อแม่ของบัวคำเพื่อแต่งงานกับนาง ซึ่งท่านทั้งสองก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะได้เห็นถึงความดีงามและความตั้งใจจริงของเขา งานแต่งงานของพวกเขาถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ไม่มีพิธีรีตองที่หรูหรา มีเพียงการให้สัตย์ปฏิญาณต่อหน้าทุกคนในหมู่บ้าน ว่าจะรักและซื่อสัตย์ต่อกัน และจะรักษาวาจาสัตย์ไว้ตราบจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ชีวิตของเมคาในเมืองลับแลนั้นสมบูรณ์แบบราวกับความฝัน เขามีภรรยาที่รัก มีครอบครัวที่อบอุ่น และมีจิตใจที่สงบสุข เปลวเทียนแห่งความหวังของเขา บัดนี้ได้ลุกโชติช่วงสว่างไสวัย โดยที่เขาลืมไปว่า เปลวเทียนนั้นมันสามารถถูกดับลงด้วยลมปากเพียงแผ่วเบา ที่เกิดจากความเคยชินของโลกเก่า ที่ยังคงตกค้างอยู่ในก้นบึ้งของจิตใจของเขา
เวลาในเมืองลับแลนั้นดูเหมือนจะเดินช้ากว่าโลกภายนอก หลายปีผ่านไป เมฆาและบัวคำก็ได้มีพยานรักด้วยกันหนึ่งคน เป็นเด็กชายที่มีใบหน้าน่ารักน่าชัง และมีแววตาที่สงบใสเหมือนกับชาวลับแลทุกคน เมฆารักลูกชายของเขาดั่งแก้วตาดวงใจ และได้ทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการดูแลครอบครัว เขาได้ปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตของชาวลับแลได้อย่างสมบูรณ์ เขาไม่เคยกล่าวคำเท็จเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะในดินแดนแห่งนี้ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องโกหก เขาเกือบลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าในโลกที่เขาจากมานั้น คำโกหกเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คน แต่แล้ว รอยร้าวที่มองไม่เห็นก็ได้เริ่มปรากฏขึ้น มันไม่ได้มาจากความตั้งใจ แต่มาจากความเคยชิน ที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขา บ่ายวันหนึ่ง บัวคำต้องเข้าไปในป่าเพื่อเก็บสมุนไพร จึงได้ฝากให้เมฆาดูแลลูกน้อยที่กำลังนอนหลับอยู่ในเปล หลังจากที่บัวคำออกไปได้ไม่นาน ลูกน้อยก็ร้องไห้จ้าขึ้นมา อาจจะเพราะตกใจตื่น หรืออาจจะเพราะหิวนม เมฆาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อปลอบโยนลูก เขาอุ้มลูกขึ้นมา แกว่งเปลและร้องเพลงกล่อม แต่ลูกน้อยก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุด เสียงร้องของลูกนั้นบีบคั้นหัวใจของคนเป็นพ่ออย่างเขาเหลือเกิน เขารู้สึกอับจนหนทาง และในวินาทีที่เขาสิ้นคิดนั้นเอง คำพูดที่เขาเคยได้ยินแม่ และคนในหมู่บ้านเก่าของเขาใช้ปลอบเด็ก ก็ได้หลุดออกมาจากปากของเขาโดยอัตโนมัติ อ๋ออ๋อ ไม่ร้องนะลูกนะ เงียบสินะคนดี เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้ว นั่นไง แม่มาแล้ว เขาพูดออกไป โดยที่รู้ทั้งรู้ว่าบัวคำยังอยู่ในป่า และยังไม่กลับมาในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน มันเป็นเพียงคำโกหกสีขาว เป็นคำลวงที่ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายใคร เป็นเพียงอุบายที่ใช้เพื่อปลอบโยนเด็กน้อยให้หยุดร้องไห้เท่านั้น และมันก็ได้ผล ราวกับปาฏิหาริย์ ทันทีที่เขาพูดจบ ลูกน้อยก็หยุดร้องไห้ในทันที แล้วจ้องมองไปที่ประตูด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความหวัง เมฆาถอนหายใจอย่างโล่งอก เขาวางลูกลงในเปล และคิดว่าทุกอย่างคงจะเรียบร้อยแล้ว แต่เขาคิดผิด วินาทีที่คำลวงนั้นหลุดออกมาจากปากของเขา บรรยากาศรอบตัวก็ได้เปลี่ยนแปลงไปในทันที สายลมที่เคยพัดเอื่อยๆ พลันหยุดนิ่ง เสียงทอผ้าที่เคยดังแว่วออกมาจากบ้านใกล้เรือนเคียงก็เงียบหายไป แม้แต่เสียงของลำธารก็ดูเหมือนจะแผ่วเบาลง มีเพียงความเงียบอันน่าอึดอัดที่เข้ามาแทนที่ เมฆาเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี เขามองไปรอบๆ แล้วก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าชาวบ้านหลายคนที่เคยยิ้มแย้มให้เขาเสมอ บัดนี้ต่างก็ออกมายืนอยู่ที่หน้าบ้านของตน แล้วมองมาที่เขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง และความเศร้าสุดซึ้ง เขาไม่ได้พูดอะไร แต่สายตาเหล่านั้นมันได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว และในตอนนั้นเอง บัวคำก็ได้เดินกลับมาถึงบ้าน นางไม่ได้มีท่าทีตกใจ แต่ใบหน้าของนางนั้นซีดเผือด และมีหยาดน้ำตาคลออยู่ที่หน่วยตา นางไม่ต้องถามอะไรเลยสักคำ นางรู้ เพราะในดินแดนที่ความจริงคืออากาศที่ใช้หายใจ คำโกหกก็เปรียบเสมือนยาพิษ ที่แม้จะมีปริมาณเพียงน้อยนิด แต่ทุกคนก็สามารถสัมผัสได้ถึงไอพิษของมัน พี่เมฆา นางเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พี่ได้กล่าวคำเท็จเลย เมฆาหน้าซีดลงในทันที เขาลืมกฎข้อนั้นไปเสียสนิท เขามัวแต่จดจ่ออยู่กับการปลอบลูก จนลืมนึกถึงสัจจะวาจาที่เขาได้ให้ไว้ พี่ พี่ไม่ได้ตั้งใจ บัวคำ พี่แค่จะปลอบลูกเท่านั้น มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยสำหรับชาวโลกมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่สำหรับที่นี่มันคือการทำลายรากฐานของทุกสิ่ง พี่ได้ทำลายสัจจะ พี่ได้ทำลายความไว้ใจ พี่ได้ทำลายกฎ และเมื่อกฎถูกทำลาย พี่ก็ไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปแล้วคำพูดของบัวคำเปรียบเสมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจของเมฆา โลกทั้งใบของเขาพังทลายลงในพริบตา เพียงเพราะคำพูดเผยๆที่เขาไม่ได้ตั้งใจ เพียงเพราะคำโกหกเล็กๆน้อยๆที่เขาเคยคิดว่ามันไม่เคยทำร้ายใคร บัดนี้มันกำลังจะพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากชีวิตของเขา
ความโศกเศร้าเข้าปกคลุมบ้านของเมฆาและบัวคำ มันเป็นความเศร้าที่เงียบงัน แต่บาดลึกยิ่งกว่าเสียงกรีดร้องใดๆ กฎของเมืองลับแลนั้นเป็นสิ่งเด็ดขาด ไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่ความรักที่พวกเขามีให้แก่กัน ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้
บัวคำใช้เวลาตลอดทั้งคืนในการเตรียมเสบียงให้แก่เมฆาเพื่อใช้ในการเดินทางกลับสู่โลกของมนุษย์ นางทำทุกอย่างด้วยน้ำตาที่ไหลรินไม่ขาดสาย นางรักเมฆาจนหมดหัวใจ แต่กฎคือสิ่งที่ค้ำจุนดินแดนแห่งนี้ไว้ หากกฎถูกทำลาย เมืองลับแลก็คงจะล่มสลายในไม่ช้า ในย่ามเดินทางนั้น นอกจากอาหารและน้ำแล้ว บัวคำยังได้นำหัวขมิ้นขนาดใหญ่เท่าแขน ซึ่งเป็นของที่หาได้ง่ายในเมืองลับแล ใส่ลงไปด้วย เก็บสิ่งนี้ไว้ให้ดีนะพี่ วันข้างหน้า มันอาจจะมีประโยชน์แก่พี่บ้าง นางพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา รุ่งเช้ามาถึง มันคือรุ่งอรุณที่ไร้ซึ่งแสงสว่างในหัวใจของคนทั้งสอง บัวคำและพ่อของนางได้นำทางเมฆามาจนถึงปากอุโมงค์ที่ซึ่งเป็นเขตแดนสิ้นสุดของเมืองลับแล ภาพของลูกน้อยที่กำลังหลับปุ๋ยอยู่ในอ้อมแขนของบัวคำยิ่งบีบคั้นหัวใจของเมฆาให้เจ็บปวดรวดร้าวยิ่งขึ้น ลาก่อนพี่เมฆา บัวคำกล่าวทั้งน้ำตา ข้าจะรักและคิดถึงพี่เสมอ เมฆาอยากจะโผเข้าไปกอดภรรยาและลูกเป็นครั้งสุดท้าย แต่เขารู้ดีว่าเขาไม่มีสิทธินั้นอีกต่อไปแล้ว เขาทำได้เพียงแค่จดจำภาพของพวกเขาไว้ในใจ แล้วหันหลังเดินจากไป โดยไม่กล้าที่จะหันกลับมามองอีกเลย การเดินทางกลับนั้นช่างยาวนานและโหดร้ายกว่าขามาเป็นร้อยเท่าพันทวี ป่าสนธยาที่เคยดูน่าอัศจรรย์ บัดนี้กลับดูน่าสะพรึงกลัว ทุกย่างก้าวที่เขาเดินไป มันเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ทำไม ทำไมเราถึงโง่เขลาเช่นนี้ เพียงแค่คำพูดเดียว คำพูดเดียวเท่านั้น เขาร่ำร้องกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาโมโหในกฎที่เข้มงวดของเมืองลับแล และในขณะเดียวกัน เขาก็โมโหในความอ่อนแอของตัวเอง ความรู้สึกสับสนและเจ็บปวดทำให้เขารู้สึกว่า ยามที่สะพายอยู่นั้น มันหนักอื่นเกินกว่าจะแบกต่อไปไหว โดยเฉพาะหัวขมิ้นก้อนใหญ่นั้น จะให้ของแบบนี้มาทำไมกัน เขาคิดด้วยความขุ่นเคือง รกและหนักเสียเปล่าๆ เมื่อเดินทางมาถึงชายป่า เขาจึงได้โยนย่ามใบนั้นทิ้งไปที่ข้างทาง เหลือเพียงเศษขมิ้นชิ้นเล็กๆ ที่แตกหักติดอยู่ในชายพกของเขาเท่านั้น เมื่อเมฆาเดินกลับมาถึงหมู่บ้านเดิมของเขา ภาพที่เขาเห็นก็ได้ทำให้เขาต้องตกตะลึงยิ่งกว่าเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปจนแทบจำไม่ได้ บ้านเรือนที่เคยเป็นกระท่อมไม้ไผ่ บัดนี้กลับเป็นบ้านปูนที่ใหญ่โตขึ้น เด็กๆที่เขาเคยเห็นวิ่งเล่น บัดนี้ได้เติบโตเป็นหนุ่มสาวกันหมดแล้ว เขาได้สอบถามหญิงชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน และก็ได้รู้ความจริงที่น่าหายใจ
เวลาในเมืองลับแลนั้นเดินช้ากว่าโลกภายนอกมากนัก วันที่เขาจากไปเพียงไม่กี่ปี คือเวลาเกือบชั่วอายุคนของโลกมนุษย์ พ่อแม่ของเขาได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ด้วยความตรอมใจที่ลูกชายหายสาบสูญไป เพื่อนบ้านที่เขาเคยขัดแย้งกัน ก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว เขาได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วจริง ๆ ทั้งครอบครัวใหม่ในเมืองลับแล และครอบครัวเก่าในโลกมนุษย์ เหลือเพียงตัวเขาคนเดียวในโลก กับความว่างเปล่าที่หนักอึนอยู่ในหัวใจ ในคืนนั้น เขานอนซมอยู่ที่ศาลาร้างท้ายหมู่บ้าน ด้วยความสิ้นหวัง และได้หยิบเศษขมิ้นชิ้นเล็ก ๆ ที่ติดตัวมาต่างหน้าภรรยาขึ้นมาดู แต่แล้วเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่า ภายใต้แสงจันทร์ของโลกมนุษย์ เศษขมิ้นชิ้นนั้น มันกลับส่องประกายสีทองอร่ามออกมา มันไม่ใช่ขมิ้นธรรมดา แต่มันคือทองคำบริสุทธิ์นั่นเอง เมฆาเบิกตาโพลง เขานึกถึงหัวขมิ้นก้อนใหญ่เท่าแขนที่เขาโยนทิ้งไป เขาออกวิ่งอย่างบ้าคลั่งกลับไปยังชายป่า ณ จุดที่เขาโยนย่ามทิ้งไว้ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย มันได้หายไปแล้ว อาจมีคนมาพบและนำมันไปแล้ว หรือมันอาจจะสลายหายไป เมื่อเจ้าของไม่ต้องการมันอีกต่อไป เมฆาเหลือเพียงเศษทองคำชิ้นเล็กๆ ที่มากพอที่ให้เขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ไม่มากพอที่จะลบล้างความเสียใจของเขา เขากลายเป็นเศรษฐี แต่เป็นเศรษฐีที่โดดเดี่ยวและไม่มีความสุขที่สุดในโลก ทุกค่ำคืน เขาไม่ได้ฝันถึงเมืองลับแล แต่เขาฝันถึงคำพูดเพียงประโยคเดียว ที่เขาได้เอ่ยออกไปในบ่ายวันนั้น เรื่องเล่าของชายหนุ่มจากเมืองลับแล ก็ได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เป็นอุทาหรณ์ที่สอนให้ผู้คนได้ตระหนักถึงอานุภาพของวาจา และเป็นเครื่องเตือนใจว่า สวรรค์หรือดินแดนแห่งความสงบสุขนั้น บางครั้งมันก็ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่ประตูที่จะเปิดเข้าไปสู่ดินแดนเหล่านั้น มักจะถูกสร้างขึ้นจากสัจจะ และมักจะถูกทำลายลงได้ด้วยคำลวง แม้จะเป็นคำลวงที่ดูเหมือนไร้เดียงสาที่สุด ที่หลุดออกมากับสายลมก็ตาม